ดู ดูคุณดำเขาไป
มาพอดรักกันเหรอ
เขาไปนอนเฝ้าเมียเขาครับนู่นบังปังอยู่ใน อยู่ในกรงดูคุณดำ ดูคุณดำนอน <laughs> ดูคุณดำหนูเขาไปเปิดประตูดิ <laughs> ดูคุณดำ <laughs> ดูเขาดูเขาดูดูนะว่าเขาจะทำไงเขารู้ตัวละตอนนี้เขารู้ตัวละ <laughs> ดูดูเขาจะทำไงเอ้า เขาจะทำไงเอ้าเอาละวิ่ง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 ละ <laughs> วิ่งแล้ว นี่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 ดูทางเขาวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับโอ้ยเอาละเอาละเร็ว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  <laughs> ดู ดูคุณดำเขาเดินตามครับ จากเมื่อก่อนเขาไม่ให้จับเลย วันนี้เดินตามแล้วเนาะดำเนาะ อ่าเดินตามเลยเนาะ ดำ มานี่ มามามาเดินมาเดินมาเดินมา เราพาไปเที่ยวเนาะดำเนาะ อยากมาอยู่ด้วยเหรอ ตามไปทุกที่อ่ะ หน้าบ้านก็ไปเฝ้าอันนี้มาสวนยังมาด้วย อยากอยู่ด้วยเหรอ เดี๋ยวงวดนี้ให้ถูกหวยเด้อ
มาพี่เอาส้มตำมา
เราจะ พามาอยู่ด้วย โอเคดิว มีความสุขไหม อ่ะดำ ดำมีความสุขไหมดำ อะดำโอ้ดูมีความสุขเนาะ มีความสุขกันจริงๆ ดำผู้สยบยอมให้กับปังทุกอย่าง ปังจะทำอะไรดำก็ยอมหมด ดูดูดู ปังดำยอมแล้วดำยอมแล้วจะทำอะไรกับดำก็ได้เลยชีวิตนี้ชีวิตนี้ดำมอบให้กับปังแล้ว ยอมทุกอย่างเลย ดำยอมทุกอย่าง